ในโลกที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ในยุคที่ข่าวร้ายล้นเหลือในทุกหน้าจอ มีอาวุธอันหนึ่งที่ไม่เคยล้าสมัย ไม่เคยแตกหัก และไม่เคยหมดกระสุน วันนี้เราจะมาค้นพบกันว่าทำไมความหวังถึงไม่ใช่แค่ความรู้สึก แต่คือยุทธศาสตร์การเอาตัวรอดที่ทรงพลังที่สุด สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะมาสำรวจพลังของจิตใจมนุษย์ และเราจะมาถอดรหัสอาวุธที่ทรงพลังที่สุด ที่ไม่ได้ทำจากเหล็กกล้า แต่หล่อหลอมขึ้นจากจิตวิญญาณของเรา เคยไหมครับ ในวันที่คุณรู้สึกว่าทุกอย่างมันมืดแปดด้าน วันที่ปัญหาดูใหญ่เกินกว่าจะแก้ วันที่คุณรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่งลงไปในหลุมแห่งความสิ้นหวัง แล้วก็มีคนเดินมาตบไหล่เบาๆ แล้วบอกว่ามีความหวังไว้นะ หลายครั้งคำพูดนั้นอาจจะฟังดูเหมือนเป็นแค่คำปลอบใจที่ว่างเปล่า ดูโลกสวย หรือแม้กระทั่งน่ารำคาญใช่ไหมครับ เพราะมันฟังดูเหมือนคนที่พูดไม่เข้าใจความเจ็บปวดที่เรากำลังเผชิญอยู่ แต่ถ้าผมจะบอกคุณว่า ความหวังไม่ใช่แค่ความรู้สึกฟุ้งฟุ้งฝันฝัน ถ้าผมจะบอกว่ามันคือยุทธศาสตร์ การเอาตัวรอดที่ผ่านการพิสูจน์มาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน ในสมรภูมิที่โหดร้ายที่สุด และในสถานการณ์ที่สิ้นหวังที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติ ถ้าผมจะบอกว่ามันมีสูตรสำเร็จที่ชัดเจน มีขั้นตอนที่ฝึกฝนได้ และมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ คุณจะสนใจไหมครับ วันนี้เราจะไม่ได้พูดถึงความหวังในแบบนิยายชีวิต แต่เราจะมาดูความหวังในแบบวิทยาศาสตร์ ในแบบยุทธศาสตร์ และในแบบที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน เพราะที่จริงแล้ว ความหวังมันไม่ใช่พรจากฟ้า แต่คือทักษะที่คุณสามารถสร้างขึ้นมาได้ด้วยตัวเองครับ ความหวังไม่ใช่การมองโลกในแง่ดีที่ไร้เดียงสา ก่อนอื่นเลย เราต้องมาทำความเข้าใจกันใหม่ ว่าความหวังที่เรากำลังจะพูดถึงนี้ มันคืออะไรกันแน่ เพราะในโลกเราคำว่าความหวังมันถูกใช้ผิดกันบ่อยมาก มันไม่ใช่การนั่งเฉยๆ แล้วอธิษฐานว่าเดี๋ยวทุกอย่างจะดีเอง นั่นคือความปรารถนาหรือ wishful thinking มันไม่ใช่การหลอกตัวเองว่าไม่มีอะไรเลวร้ายเกิดขึ้น นั่นคือการมองโลกในแง่ดีแบบตาบอด หรือ blind optimism และมันก็ไม่ใช่การพูดว่าคิดบวกบวกหน่อย แล้วทุกอย่างจะเรียบร้อย นั่นคือ toxic positivity ที่อันตรายมากกว่าจะช่วยอะไร แล้วความหวังที่แท้จริงคืออะไร นักจิตวิทยาชื่อ C.R. Snyder จากมหาวิทยาลัยแคนซัส ได้ทำการวิจัยเรื่องความหวังมาเป็นเวลากว่า 20 ปี และเขาได้ให้คำจำกัดความของความหวังเชิงยุทธศาสตร์ไว้อย่างน่าสนใจมากครับ สไนเดอร์บอกว่า ความหวังที่แท้จริงประกอบด้วย 3 ส่วนสำคัญที่ขาดอะไรไม่ได้เลย ส่วนที่ 1 เป้าหมาย goals คือการมีบางสิ่งให้ตั้งตารอ ไม่ว่าเป้าหมายนั้นจะยิ่งใหญ่แค่ไหน หรือเล็กน้อยเพียงใดก็ตาม สิ่งสำคัญคือมันต้องเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ และมีความหมายสำหรับเรา ส่วนที่ 2 เส้นทาง pathways คือความเชื่อว่ามันมีหนทางที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นได้ และที่สำคัญคือ ถ้าเส้นทางหนึ่งไม่ได้ผล เราสามารถหาเส้นทางใหม่ได้ แม้ว่าตอนนี้จะยังมองไม่เห็น แต่เชื่อว่าถ้าพยายามหา มันต้องมีสักทางสิ ส่วนที่ 3 พลังใจ Agency คือแรงขับหรือความมุ่งมั่นที่จะก้าวเดินไปบนเส้นทางนั้น ไม่ว่าจะต้องล้มลุกคลุกคลานแค่ไหนก็ตาม นี่คือพลังงานจากภายในที่ทำให้เราลุกขึ้นสู้ทุกวัน เห็นไหมครับ ความหวังที่แท้จริง มันคือกระบวนการ มันคือการลงมือทำ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเฉยๆ ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ นึกภาพนักโทษที่ติดอยู่ในคุก ความปรารถนาคืออยากออกไปจากที่นี่ การมองโลกในแง่ดีแบบตาบอดคือ เดี๋ยวผู้คุมก็ใจดีปล่อยเราไปเองแหละ แต่ความหวังคือ ฉันจะออกไปจากที่นี่ให้ได้ เป้าหมาย ฉันจะพยายามรักษาสุขภาพให้ดี หาทนายความและศึกษากฎหมายทุกวัน เส้นทาง และฉันจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด พลังใจ เห็นไหมครับ ความหวังที่แท้จริง มันคือกระบวนการ มันคือการลงมือทำ ไม่ใช่แค่ความรู้สึกเฉยๆ ลองยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ นึกภาพนักโทษที่ติดอยู่ในคุก ความปรารถนาคือ อยากออกไปจากที่นี่ การมองโลกในแง่ดีแบบตาบอดคือ เดี๋ยวผู้คุมก็ใจดีปล่อยเราไปเองแหละ แต่ความหวังคือ ฉันจะออกไปจากที่นี่ให้ได้ เป้าหมาย ฉันจะพยายามรักษาสุขภาพให้ดี หาทนายความและศึกษากฎหมายทุกวัน เส้นทาง และฉันจะไม่ยอมแพ้แม้ถูกปฏิเสธบ่อยแค่ไหน ความแตกต่างอยู่ตรงไหนครับ ความหวังที่แท้จริง มันยอมรับความจริงที่โหดร้ายตรงหน้า แต่ก็ไม่เคยละทิ้งศรัทธาว่าจะผ่านมันไปได้ในที่สุด และที่สำคัญที่สุด มันมีแผนการที่ชัดเจน การวิจัยของสไนเดอร์ยังพบอีกว่า คนที่มีความหวังสูง จะมีผลงานที่ดีกว่า มีความยืดหยุ่นมากกว่า และมีความสุขมากกว่าคนที่แค่มองโลกในแง่ดี แต่ไม่มีแผนการอะไรเลย นั่นเป็นเพราะว่าความหวังไม่ได้หลีกเลี่ยงความเป็นจริง แต่มันเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมัน ด้วยแผนการที่ชัดเจนและใจที่แน่วแน่ เรื่องเล่าจากขุมนรก พลังของความหวังที่พิสูจน์แล้ว เรื่องราวที่ทรงพลังที่สุด และหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดของพลังแห่งความหวัง มักจะมาจากสถานที่ที่มืดมิดที่สุดครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ ในค่ายกักกันของนาซีสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ซึ่งความตาย ความหิวโหย และความโหดร้าย คืออากาศที่คุณต้องหายใจเข้าไปทุกวัน ที่ซึ่งมนุษยชาติได้แสดงให้เห็นความป่าเถื่อนที่สุด แต่ก็เป็นที่ที่เราได้เห็นความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณมนุษย์ด้วยเช่นกัน วิกเตอร์ แฟรงเคิล จิตแพทย์ชาวยิวที่ถูกจองจำอยู่ในค่ายเอาชวิทซ์เป็นเวลา 3 ปี ได้สังเกตเห็นสิ่งหนึ่งที่น่าทึ่งและน่าสะพรึงกลัวไปในเวลาเดียวกัน เขาสังเกตว่านักโทษที่ยอมแพ้และสูญสิ้นความหวัง มักจะเป็นคนกลุ่มแรก ๆ ที่ล้มป่วยและเสียชีวิต แม้ว่าร่างกายจะยังแข็งแรงอยู่ก็ตาม เขาเล่าว่าเขาสามารถทำนายได้ว่า ใครจะเสียชีวิตภายในสัปดาห์หน้า โดยดูจากสีหน้าและภาษากายของคนคนนั้น ว่าเขายังมีความหวังอยู่หรือไม่ ในทางกลับกัน คนที่รอดชีวิตมักจะเป็นคนที่มีเหตุผลบางอย่างให้มีชีวิตอยู่ต่อ บางคนหวังว่าจะได้กลับไปเจอหน้าภรรยาและลูกอีกครั้ง บางคนหวังว่าจะได้กลับไปทำงานที่รักให้สำเร็จ บางคนหวังว่าจะได้เล่าประสบการณ์นี้ให้โลกได้ฟัง ส่วนตัวของแฟรงเคิลเอง เขามีความหวังที่จะเขียนตำราจิตวิทยาเกี่ยวกับประสบการณ์ในค่ายกักกันให้เสร็จ ความหวังที่ได้ทำงานชิ้นนี้ให้ลุล่วง คือสิ่งที่ทำให้เขาลุกขึ้นสู้ทุกวัน แม้ในวันที่โหดร้ายที่สุด แฟรงเคิลได้สรุปบทเรียนนั้นไว้ในประโยคที่กลายเป็นอมตะ ผู้ที่รู้ว่าทำไมเขาถึงต้องมีชีวิตอยู่ จะสามารถทนต่ออย่างไรได้แทบทุกอย่าง ความหวังมันมอบความหมายให้กับความทุกข์ทรมาน และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังครับ เมื่อเรารู้ว่าเราทนทุกข์เพื่ออะไร ความทุกข์นั้นก็กลายเป็นการลงทุนแทนที่จะเป็นการลงโทษ แต่ยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมาก ที่เรียกว่าปฏิทรรศน์สต็อกเดล The Stockdale Paradox มาจากเรื่องราวของเจมส์ สต็อกเดล นายพลอากาศโทของกองทัพเรือสหรัฐ ที่ถูกจับเป็นเชลยในเวียดนามนานถึง 7 ปีเต็ม สต็อกเดลเล่าให้จิม คอลลินส์ผู้เขียน Good to Great ฟังว่า คนที่ตายก่อนในค่ายเชลย ไม่ใช่คนที่มองโลกในแง่ร้าย แต่คือคนที่มองโลกในแง่ดีเกินไป สต็อกเดลอธิบายว่า พวกเขาคือคนที่มักจะพูดว่า คริสต์มาสนี้เราจะได้กลับบ้าน แต่พอคริสต์มาสผ่านไปแล้วไม่ได้กลับ เขาก็จะพูดว่าอีสเตอร์นี้ได้กลับแน่ พออีสเตอร์ผ่านไปอีก เขาก็จะพูดว่าวันชาติได้กลับแน่ และเมื่อความหวังลมๆแล้งๆของเขาพังทลายลงครั้งแล้วครั้งเล่า สุดท้ายหัวใจของพวกเขาก็แตกสลายและยอมแพ้ไปเอง ส่วนสต็อกเดลและคนที่รอด พวกเขายอมรับความจริงอันโหดร้ายว่า เราไม่รู้ว่าจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ และสถานการณ์ตอนนี้มันเลวร้ายมาก แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขาก็ไม่เคยสูญเสียศรัทธาว่า ในท้ายที่สุดเราจะได้กลับบ้านอย่างแน่นอน และประสบการณ์นี้จะกลายเป็นเหตุการณ์สำคัญที่สุดในชีวิตของเรา นี่แหละครับ คือแก่นแท้ของ Hope as a Strategy คือการถอดแว่นตาสีชมพูออก เผชิญหน้ากับความจริงที่เจ็บปวด แต่ก็ยังคงกุมความหวังว่าจะผ่านมันไปได้ไว้ในใจอย่างแน่วแน่ การวิจัยสมัยใหม่ยังพบอีกว่า คนที่มีระดับความหวังสูงจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงกว่า ระดับฮอร์โมนความเครียดที่ต่ำกว่า ความสามารถในการฟื้นตัวจากการเจ็บป่วยที่เร็วกว่า อายุยืนกว่าคนที่ไม่มีความหวัง แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเราในยุคปัจจุบันอย่างไรครับ ลองนึกภาพคนที่กำลังเผชิญกับการว่างงานในช่วงโควิด คนที่คิดแต่ว่า เดี๋ยวเศรษฐกิจฟื้นแล้วงานจะมาหาเอง ความหวังปลอม อาจจะท้อแท้เมื่อเห็นว่าสถานการณ์ไม่ดีขึ้นเร็วๆ แต่คนที่คิดว่าสถานการณ์ตอนนี้ยากมาก และอาจจะยากอีกนาน แต่ฉันจะใช้เวลานี้เรียนรู้ skill ใหม่ สร้าง network และเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับโอกาสต่อไป เพราะฉันเชื่อว่าในท้ายที่สุด ฉันจะออกมาจากวิกฤตนี้โดยแข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม คนแบบนี้จะมีโอกาสรอดและเติบโตมากกว่า นี่คือเหตุผลที่ว่า ความหวังไม่ใช่การหลีกหนีจากความเป็นจริง แต่คือการเตรียมพร้อมเผชิญหน้ากับมัน ด้วยความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ วิทยาศาสตร์เบื้องหลังความหวัง แล้วเวลาที่เราพูดว่าความหวังมันทรงพลัง มันไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆครับ แต่มันมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ การวิจัยทางประสาทวิทยาพบว่า เมื่อเรามีความหวัง สมองจะหลั่งสารเคมีที่เรียกว่าโดปามีน ซึ่งไม่ใช่แค่สารเคมีแห่งความสุข แต่เป็นสารเคมีแห่งการคาดหวังและแรงจูงใจ โดปามีนทำให้เรา มีพลังงานในการลงมือทำ มองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองไม่เห็น ฟื้นตัวจากความผิดหวังได้เร็วขึ้น เรียนรู้จากผลลัพธ์ได้ดีขึ้น การศึกษาจากมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียยังพบว่า นักเรียนที่มีความหวังสูง จะได้เกรดดีกว่านักเรียนที่มี IQ สูง แต่ความหวังต่ำ นั่นเป็นเพราะว่าความหวังทำให้เราไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ และการวิจัยจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดพบว่า คนที่มีความหวังสูง จะมีโอกาสเป็นโรคหัวใจน้อยกว่าคนที่ไม่มีความหวังถึง 50%นั่นเป็นเพราะว่าความหวังช่วยลดความเครียด และความเครียดเป็นสาเหตุสำคัญของโรคหัวใจ แต่ที่น่าสนใจที่สุดคือ การวิจัยพบว่าความหวังมีผลแพร่กระจายได้ เมื่อเราอยู่ใกล้คนที่มีความหวังสูง เราจะได้รับการติดเชื้อของความหวังนั้นด้วย นี่เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมการอยู่ร่วมกับคนที่มีพลังบวกถึงสำคัญมาก นอกจากนี้การศึกษาทาง Epigenetics ยังพบว่าความหวังสามารถเปิดและปิดยีนบางตัวได้ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงขึ้น และทนต่อความเครียดได้ดีขึ้น ความหวังมันไม่ใช่แค่เรื่องของจิตใจ แต่มันส่งผลต่อร่างกายเราในระดับเซลล์เลยครับ สร้างความหวังให้เป็นยุทธศาสตร์ส่วนตัวของคุณ แล้วเราในชีวิตประจำวันที่อาจจะไม่ได้โหดร้ายเท่าค่ายกักกัน แต่ก็เต็มไปด้วยความท้าทายของตัวเอง จะสร้างยุทธศาสตร์แห่งความหวังนี้ขึ้นมาได้อย่างไร ข่าวดีคือมันเป็นทักษะที่ฝึกฝนได้ครับ และผมจะแบ่งปันเทคนิคที่ได้ผลจริงให้ทุกท่าน เทคนิคที่ 1 ซอยเป้าหมายให้เล็กลง Micro Goals ในวันที่คุณรู้สึกท่วมท้น อย่ามองไปที่ยอดเขาสูงสุด แต่ให้มองไปที่ก้อนหินก้อนต่อไปที่คุณจะเหยียบ ถ้าเป้าหมายใหญ่คือ ฉันจะผ่านวิกฤตหนี้สินนี้ไปให้ได้ เป้าหมายเล็กๆ ของวันนี้อาจจะเป็นแค่ ฉันจะ list รายการค่าใช้จ่ายทั้งหมด หรือฉันจะโทรไปปรึกษาธนาคารหนึ่งแห่ง การทำเป้าหมายเล็กๆสำเร็จ จะช่วยสร้างแรงขับเคลื่อนและพลังใจให้เราก้าวต่อไป เหมือนการสะสมพลังเก็บเก้อทีละน้อยแต่สม่ำเสมอ นักจิตวิทยาเรียกสิ่งนี้ว่า small wins theory ชัยชนะเล็กๆ แต่ต่อเนื่องจะสร้างโมเมนตัมที่ส่งพลังมาก เทคนิคที่ 2 โฟกัสในสิ่งที่ควบคุมได้ Circle of Control นี่เป็นแนวคิดจากสตีเฟนโคฟีที่ส่งพลังมาก เราควบคุมเศรษฐกิจไม่ได้ เราควบคุมความคิดของคนอื่นไม่ได้ เราควบคุมอดีตไม่ได้ แต่เราควบคุมการกระทำของเราได้ เราควบคุมทัศนคติของเราได้ เราควบคุมการตอบสนองของเราได้ แทนที่จะกังวลกับสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม ให้ทุ่มเทพลังงานทั้งหมดมาที่วงกลมเล็กๆ ที่เราจัดการได้ การทำแบบนี้จะทำให้เรารู้สึกมีอำนาจเหนือชีวิตตัวเองอีกครั้ง ลองเขียน list 2คอลัมน์ คอลัมน์แรก สิ่งที่ฉันควบคุมไม่ได้ คอลัมน์ 2 สิ่งที่ฉันควบคุมได้ แล้วให้มุ่งเน้นไปที่คอลัมน์ 2 เท่านั้น คุณจะพบว่าความหวังจะกลับมาทันที เทคนิคที่ 3 ค้นหาความหมายของคุณ Finding your why นี่เป็นหัวใจสำคัญของความหวัง ลองถามตัวเองดูครับว่า อะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตของเรา เรามีชีวิตอยู่เพื่อใครหรือเพื่ออะไร ถ้าเราหายไปจากโลกนี้วันนี้ อะไรคือสิ่งที่เราจะเสียใจที่ไม่ได้ทำ อาจจะเป็นเพื่อครอบครัว เพื่อความฝัน เพื่อการสร้างประโยชน์ให้คนอื่น หรือเพื่อการพิสูจน์ตัวเอง ความหมายนี้แหละครับ คือสมอเรือที่จะยึดเหนี่ยวคุณไว้ ในวันที่พายุแห่งความสิ้นหวังโหมกระหน่ำ การวิจัยของแฟรงเคิลพบว่า คนที่มีความหมายในชีวิต จะทนต่อความทุกข์ได้มากกว่าคนที่ไม่มีถึง 10 เท่า เทคนิคที่ 4 ฝึกฝนความกตัญญู gratitude practice อาจจะฟังดูซ้ำๆนะครับ แต่การสละเวลาแค่วันละ 3 นาที เพื่อเขียนสิ่งดีๆ 3 อย่างที่เกิดขึ้นในวันนั้น ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม เช่น กาแฟวันนี้อร่อยมาก ได้คุยกับเพื่อนเก่า ยังหายใจอยู่ ไม่มีรถติดวันนี้ มันคือการฝึกสมองให้มองหาแง่บวกท่ามกลางสถานการณ์ที่มืดมน และมันคือการเติมเชื้อเพลิงให้กับความหวังโดยตรง การวิจัยพบว่า คนที่ฝึกความกตัญญูเป็นประจำ จะมีความหวังเพิ่มขึ้น 25%ภายในแค่ 8 สัปดาห์ เทคนิคที่ 5 สร้างเส้นทางสำรอง Plan B C D หนึ่งในองค์ประกอบสำคัญของความหวังคือ Pathways ความเชื่อว่ามีหลายทางไปสู่เป้าหมาย ถ้าเป้าหมายของคุณคือได้งานใหม่ อย่าแค่มี Plan A เดียว ให้คิด Plan B C D ด้วย Plan A สมัครงานประจำ Plan B ทำฟรีแลนซ์ Plan C เริ่มธุรกิจเล็กๆ Plan D เรียนเพิ่มเติมแล้วเปลี่ยนสาขา การมีหลายเส้นทางจะทำให้เราไม่รู้สึกติดตาย และมีความมั่นใจว่าจะถึงเป้าหมายในที่สุด เทคนิคที่ 6 สร้างกลุ่มความหวัง Hope Network ความหวังมีคุณสมบัติแพร่กระจายได้ ดังนั้นให้ล้อมรอบตัวเองด้วยคนที่มีความหวัง อาจจะเป็นกลุ่มเพื่อน กลุ่มในโซเชียลมีเดีย หรือแม้แต่การฟังพอดแคสต์หรืออ่านหนังสือที่เต็มไปด้วยพลังบวก และที่สำคัญคือให้เราเป็นแหล่งความหวังให้คนอื่นด้วย การให้ความหวังแก่คนอื่น จะทำให้ความหวังของเราแข็งแกร่งขึ้นด้วย ความหวังในยุคดิจิทัล ในยุคที่เราจมอยู่ในข่าวสารและข้อมูลมากมาย การสร้างความหวังกลับกลายเป็นเรื่องที่ท้าทายขึ้น ทุกวันเราถูกโจมตีด้วยข่าวร้าย สถิติที่น่ากลัว และเรื่องราวที่ทำให้หมดหวัง สมองเราถูกตั้งโปรแกรมให้สนใจข่าวร้ายมากกว่าข่าวดี เพราะในสมัยโบราณมันช่วยให้เรารอดชีวิต แต่ในยุคปัจจุบันมันกลับทำลายความหวังของเรา ดังนั้นเราต้องมีความหวังแบบเจตนา คือการเลือกสิ่งที่เราจะรับเข้าไปอย่างรอบคอบ ลองทำแบบนี้ดูครับ limit การดูข่าวเป็นแค่วันละ 15 นาที ติดตามบัญชีโซเชียลที่แชร์เรื่องดีๆ มากขึ้น อ่านหนังสือหรือฟังพอดแคสต์ที่สร้างแรงบันดาลใจ หาเรื่องราวของคนที่ผ่านความยากลำบากมาได้มาฟัง และที่สำคัญคือ ให้ใช้เทคโนโลยีเป็นเครื่องมือสร้างความหวัง ไม่ใช่ทำลายความหวัง ใช้มือถือเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ เชื่อมต่อกับคนที่รักและสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ความหวังในยุคดิจิทัลต้องเป็นความหวังที่มีจิตสำนึก เราต้องรู้ว่าเราจะให้อะไรเข้าไปในสมองของเรา สุดท้ายนี้ ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่า ความหวังไม่ใช่การปฏิเสธความจริง แต่คือการปฏิเสธที่จะยอมจำนนต่อความจริงที่โหดร้ายนั้น มันไม่ใช่ความรู้สึก แต่มันคือการตัดสินใจ คือการตัดสินใจที่จะลุกขึ้น ในวันที่คุณอยากจะนอนจมอยู่กับเตียง คือการตัดสินใจที่จะก้าวไปข้างหน้าอีกหนึ่งก้าว ทั้งๆที่ขามันสั่นไปหมด และคือการตัดสินใจที่จะเชื่อมั่นว่าหลังค่ำคืนที่มืดมิดที่สุด แสงแรกของรุ่งอรุณกำลังรอเราอยู่เสมอ ความหวังไม่ได้รับประกันว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่เราต้องการ แต่มันรับประกันว่าเราจะมีพลังที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นบางสิ่งที่มีความหมาย อย่าลืมครับว่า ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ ความหวังคือสิ่งที่ทำให้ผู้คนรอดชีวิตมาได้ และในชีวิตประจำวันของเรา ความหวังคือสิ่งที่จะทำให้เราไม่แค่รอดชีวิต แต่เติบโตและเบิกบานได้ ผมขอทิ้งท้ายด้วยคำถามสำคัญให้ทุกท่านได้กลับไปขบคิดนะครับ ในชีวิตของคุณตอนนี้ ความหวังของคุณหน้าตาเป็นอย่างไร เป้าหมายที่ทำให้คุณลุกขึ้นสู้ในทุกๆวันคืออะไร เส้นทางที่คุณเตรียมไว้มีอะไรบ้าง และพลังใจที่จะขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้า คุณจะหามาจากไหน ลองค้นหาคำตอบเหล่านี้ให้เจอ เขียนมันลงบนกระดาษ และใช้มันเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดของคุณ จำไว้ครับ ความหวังไม่ใช่สิ่งที่เราหวัง แต่คือสิ่งที่เราสร้าง ไม่ใช่สิ่งที่เราได้รับ แต่คือสิ่งที่เราให้ ไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นกับเรา แต่คือสิ่งที่เราเลือกที่จะเป็น Hope is not just a feeling. Hope is a strategy. และตอนนี้คุณมีแผนการแล้วสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ขอให้ทุกท่านมีความหวังที่แข็งแกร่ง และก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจ สวัสดีครับ